ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ
ได้ฟัง ก็เป็นบุญหู ได้ดูก็เป็นบุญตา ได้สนทนาก็เป็นบุญปาก ได้ฟังธรรมะจากพระมากๆก็เป็นบุญใจเนาะ สาธุสาธุ โอ้ยโยมใส่เสื้อสีเทาเต็มเลย อ้าวไม่ใช่เก้าอี้ เฮ้ย อุตส่าห์มาสักไกล แต่จะมีมากมีน้อยไม่เป็นไรญาติโยม แค่เรามาร่วมกันเสบียงบุญก็เป็นคุณกับโยมแล้ว ชีวิตคนเราคำว่าเสบียงบุญก็คือการค้ำจุนซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมช่วยเหลือพระศาสนา สิ่งใดที่เราทำดีได้กับตัวเราตรงนั้นเป็นบุญหมดเลยโยม ขอบคุณโยมที่มาจากจังหวัดกำแพงเพชร มาตั้งแต่ตี 2เนาะ เจ้าของโรงสีสิงโตทองไร้ เศรษฐีเมืองกำแพง ขอบคุณโยมทุกท่านที่มานั่งหลับกันมั่งนั่งฟังหลวงพี่พระครูกิติศักดิ์ บอกว่า45นาทีเล่นไปตั้งเกือบ2ชั่วโมง ตอนแรกเราก็คิดว่าคุณออนอุมาเขาจะเลี้ยงลิโพพระไม่รู้ว่าเขาเลี้ยงแรงเยอร์หรือไง ก็ดีโยมเราได้ฟังอะไรความคิดเรื่องพระเวสสันดรเนี่ยที่ท่านกล่าวมานะก็ถูกนั่นคือทำนองหลวง แต่ถ้าทำนองลาด อาตมาเชื่อว่าต้องชั้นนี่แหละ มหาเวสสันดร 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 ขนาดคนแค่นี้เสียงยังพอได้ เชิญรับอานิสงส์บุญกุศล มงคลการ บุญพระเวทวิเศษสาร มหาทานบารมี โพธิสัตว์ชาติสุดท้าย เป็นเชื้อสายเจ้าธานี ปิโยรสผุสดีพร้อมผู้มีเท้าสัญชัย ประสูติกลางตลาด มหาชาติมหาชัย เพราะหวังตั้งหทัยแต่เยาว์วัยไฟโพธิญาณ บริจาคทุกสิ่งสรรเสื้อผ้าแพรพันทรัพย์สริงคาร เลือดเนื้อให้เป็นทานแม้แต่ชีวิตดวงตาดวงใจ มาขอช้างมงคล ภูวดล พระก็ให้ ชาวเมืองแค้นเคืองใจ ถูกขับไล่ จากภารา พระมิงแม่มัทสีทางชาลีและกันหา มาอยู่นอกภาราชื่อว่าวงกฏหมดอะไร องค์สมเด็จพระเวสสันดรได้กลับนครเมื่อตอนคลี่คลาย หวังโพธิญาณยิ่งใหญ่พระยอมได้ไม่อาดูล ไม่เคยบ่นทนลำบากแม่ยศศักดิ์นะจะเสื่อมสูญหนักเบาบางวางพ้นบุญสร้างสมดุลคุณความดี มหาเวสสันดร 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 เสียงยังดีไหม ถ้าเปลี่ยนจากเสียงปรบมือเป็นแบงค์ร้อยก็น่าจะชื่นใจกว่านี้ หยอกหยอกโยมหมดแล้วมั้งเงินเดือนผู้สูงอายุ ตั้งแต่เช้า เป็นไงล่ะที่นั่งอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่อยากกลับบ้านนะ ลูกโยมอ่ะเขานั่งดีใจมาตั้งแต่หลายวัน วันอาทิตย์นี้จะมีเทศมีทอล์กห้างเซ็นทรัล กูจะพาแม่กูมาทิ้งที่นี่แหละ กูจะไปเดินเล่นให้สบายใจแม่จะได้ไม่ต้องกวนใจกู ใช่ไหม เอ้ยโยมเอ้ยดูแลสุขภาพกันเนอะ ชีวิตเราไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆขนาดเลือกตั้งมาแล้วยังเลือกนายกกันไม่ได้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างพระพุทธเจ้าตั้งไว้ว่าสติทำให้เราเกิดปัญญา อคติทำให้เราเกิดปัญหา เนี่ยวันนี้ถ้าโยมมาฟังเทศน์ฟังธรรม โยมมาแบบสติโยมจะได้บุญตั้งแต่ก้าวเท้าออกจากบ้าน แต่ถ้าโยมมาแบบอคตินะโยมบาปตั้งแต่ก้าวเท้าออกจากบ้าน บางคนมาทำบุญไม่ได้ตั้งใจมาฟังเทศน์หรอก มานั่งนินทาพระ มานั่งจับผิดพระ เนี่ยถ้ามาอย่างเงี้ยเราบาปตั้งแต่ก้าวเท้าออกจากบ้านเพราะว่าชีวิตคนเราอยู่ที่กุศลกรรมและกุศลกรรม ไม่ได้เจอกันมา3 ปีเนาะตั้งแต่โควิดมา แต่โควิดเนี่ยมันก็หายไปแล้วก็ไม่อันตรายเท่าไหร่ เขาบอกติดโรคโควิด14 วันอาจตายกลายเป็นผีแต่ตอนเนี้ยที่มันร้ายกับโควิด ถ้าผัวโยมคนไหนไปติดโคโยตี้ตายใน1 นาทีเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นที่น่ากลัวที่สุดก็ชีวิตพวกเราเอง โยมแม่ทั้งหลายโยมพี่ใครที่อายุ ไม่เกิน60ก็เรียกโยมพี่ ใครที่70ไปแล้วก็เรียกโยมแม่ ส่วนใครที่ต่ำกว่า58ก็เรียกโยมน้องเนาะ วันนี้เรามาทำบุญสร้างคุณงามความดีทุกปีนะที่มาเซ็นทรัลตรงเนี้ยปีหนึ่งได้ประมาณเกือบ 300,000แต่ปีนี้ดูแล้วหน้าก็ได้หลักแสนนะโยมแสนยากแสนจนแสนเข็ญเนี่ย เพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีจริงๆเราก็ดูแลตัวเองบุญก็ช่วยทำแต่วันนี้มานานๆเจอกันฉันมีของมาแจกโยมนะดีแล้วที่เหลือเท่านี้ ไอ้พวกกลับไปก่อนสมน้ำหน้า ไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยววันนี้ฉันมีขึ้นมาขึ้นมาสิ เอามาฉันจะแจกโยมฟรีๆด้วย ใครจะห้ามฉันก็ไม่ได้เพราะเป็นของของฉันเอง วันนี้ฉันจะแจกวันนี้ลูกศิษย์ให้ลูกชิ้นมาตันหนึ่งนะ เนี่ยที่โยมได้ทานเนี่ย ลูกศิษย์อาตมาเลยโรงงานลูกชิ้น9โรงงาน เอามา1 ตันแจกอร่อยไหมลูกชิ้น หอยจ้ออร่อยไหม กินไม่กินเปล่าเห็นหิ้วใส่ถุงกลับบ้านด้วย มามีเทศมีทอกปีนี้ บุญโยมก็ได้ไส้โยมก็ตึง ชีวิตโยมก็มีแต่ความสุขเนาะแต่ความสุขที่แท้จริงมันก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้ที่เดียวหรอก มันอยู่ที่บ้านโยมด้วย อยากให้ลูกหลายๆคนอย่ามองเห็นพ่อกับแม่ เป็นคนแก่ที่หมดค่า ลูกทั้งหลายอย่ามองเห็นพ่อเห็นแม่เป็นคนแก่ที่สร้างปัญหา เนี่ยที่นั่ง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 กันอยู่นะรู้ไหม ว่าเราอาบน้ำกันมาเนี่ยโยมไม่ได้อาบน้ำจากเครื่องทำน้ำอุ่นหรอก น้ำต้มทั้งนั้นจริงไหมโยม เกิดมาใหม่ๆพ่อก็จะต้มน้ำเตาถ่านไฟฟืน แม่ก็เตรียมน้ำเย็นใส่กะละมังไว้ พอน้ำร้อนเดือดได้ที่ ก็ตักน้ำร้อนไปผสมกับน้ำเย็นในกะละมัง อุณหภูมิวัดความร้อนก็ไม่มี5 นิ้วของแม่นี่สิ เทน้ำร้อนไปมือก็แตะแตะแตะมันอุ่นหรือยัง กว่าจะได้น้ำอุ่นอาบให้ลูก มือแม่พองจนแดงเลย พอได้น้ำอุ่นใส่กะละมังเรียบร้อย ลูกก็ไม่ได้ไปนอนอาบในอ่างหรอก รู้ไหมพวกเราเนี่ยโตมาจากสันหน้าแข้งแม่ เข้าใจไหมเนี่ย อาบน้ำบนสันหน้าแข้งแม่ คนโบราณเนาะ นุ่งกระโจมอก ไปนั่งนอกชานบ้าน เหยียดขาตรงเป๊ะ เอาลูกนอนบนสันหน้าแข้ง หัวลูกก็ชนกับหลังเท้าแม่ ตีนลูกชี้หน้าแม่ตรงเป๊ะ พอลูกนอนบนสันหน้าแข้งได้ที่ แม่เอื้อมมือจะไปวักเอาน้ำอุ่นมาชโลมลูก โถ มือแม่ยังไม่ทันถึงน้ำเลย หน้าแม่นี่เปียกน้ำอุ่นไปแล้ว ลูกเยี่ยวรดเข้าเบ้าตานี่ ไม่เคยโกรธ กลับนั่งหัวเราะชอบใจ พ่อมึง ดูเนี่ยลูกเยี่ยวรดเต็มหน้าเลย วักเอาน้ำอุ่นมาชำระล้างให้ลูก ขมิ้นดินสีพองมาพอกให้ โดยที่ไม่รังเกียจ เขาจึงบอกพ่อกับแม่คนไหนที่มีบุญเนี่ย มีลูกชายก็จะได้ลูกเทวดามาเกิด มีลูกสาวก็จะได้ลูกนางฟ้ามาเกิด ลูกเทวดาลูกนางฟ้าเวลามาเกิดกับพ่อกับแม่เนี่ยมาไม่มามือเปล่า มือขวาจะหิ้วถุงเงินมือซ้ายจะหิ้วถุงทอง เกิดมาแล้วจะทำให้พ่อแม่มีความสุขเกิดมาแล้วทำให้พ่อแม่ร่ำรวย แต่บางคนเกิดมามีกรรม บ้านอื่นได้ลูกเทวดาลูกนางฟ้ามาเกิดแต่บ้านกูดันได้ลูกโจรมาเกิดซะนี่ ไอ้พวกลูกโจรมาเกิดมือขวาไม่มีถุงเงินมือซ้ายไม่มีถุงทอง มือขวาจะถือเตารีดมือซ้ายจะถือคันไถ เกิดมาไม่ทำอะไรเลยจ้องจะรีดไถพ่อกับแม่กินอย่างเดียว เพราะถ้าใครมีลูกอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นกรรมของเรา กุศลกรรมและอกุศลกรรมกรรมดีกับกรรมชั่วมันก็ไม่ได้อยู่ที่โยมอย่างเดียว พระเราก็มีทั้งกุศลกรรมและอกุศลกรรม ก็มีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีเหมือนกันโยม ถ้ามีกรรมดีอย่างเดียวสมปองไม่สึก จริงไหม แหมจริงเลยล่ะ ตุ้ยนุ้ยที่เคยเทศกับอาตมาไม่ตาย ตุ้ยนุ้ยเป็นพระนักแหล่อายุน้อยที่สุดที่เสียชีวิตตอนแค่อายุ40เศษ ตุ้ยนุ้ยตายเพราะ สึกไปมีเมีย สึกไปแต่งงานก็เยลาบ ทำไมเรียกแฟนตุ้ยนุ้ยว่าเยลาบเพราะ โยมหลาบแก่กับตุ้ยนุ้ย20 กว่าปี และตุ้ยนุ้ยก็ทิ้งเขาไม่ได้ เพราะเยลาบเป็นเพื่อนแม่มัน ถามตุ้ยนุ้ยว่านุ้ยเอ้ย ทำไมเอ็งสึกไปแต่งก็คนแก่แล้วลูก ตุ้ยนุ้ยก็ตอบมีเหตุผล พ่อ ลงทุนระยะสั้น เยลาบมีตัง กะถ้าเยลาบตายเมื่อไหร่สมบัติเสร็จตุ้ยนุ้ย อยู่ด้วยกันมาปีเศษๆมีลูกหนึ่งคน เยลาบไม่ไอสักแอะเลย ตุ้ยนุ้ยเบาหวาน570ไขมัน 2,700 โยมหลาบทิ้งตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ยกลับมาบวชใหม่ ตาย นี่แหละวิถีชีวิตคนเราไม่ว่าพระหรือโยมมันอยู่ที่กุศลกรรมและอกุศลกรรมแม้แต่พระพุทธเจ้า เนี่ยที่กลับชาติไปจากพระเจ้าเวสสันดร ไปเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะราชกุมารออกบวชตอนอายุ29ใช้เวลาบวช6 พรรษาสำเร็จพระอรหันต์ตอนอายุ35พอสำเร็จพระอรหันต์ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไปเทศโปรดพุทธบิดาก่อนเป็นคนแรก เอาเรื่องอะไรไปโปรด มหาเวสสันดร ไปบอกบิดาเป็นในว่าในอดีตชาติเราเป็นพ่อเป็นลูกกันมา ชาติต่อไปนี้ลูกจะไม่กลับไปเกิดอีกแล้วพ่อจะไม่ตามลูกไปหรือ พอบวชได้ครบพรรษาที่7เสด็จไปเทศโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นระยะเวลา3 เดือนไตรมาส เนี่ยเรื่องนี้ไม่ค่อยมีใครพูดให้โยมฟังหรอก มาถึงก็ความไม่ไปไหนแล้วกลับหรือยังไม่รู้เนี่ย หยอกหยอกหยอกหลวงพี่แก แล้วก็แกอายุมากสงสารแกที่หูก็ไม่ดี พูดค่อยยังไม่ได้ยินพูดดังหาว่าดุอีก ขนาดพอยังจะลงไปข้างล่างอีก <laughs> กลับยังไหม <laughs> หยอกหยอก พอบวชได้ครบพรรษาที่7เสด็จไปเทศโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์3 เดือนไตรมาสเลยนะโยม เอาเรื่องอะไรไปโปรดรู้ไหม เรื่องพระธรรมสังคีนี พระธรรมสังคีนีคืออะไร พระอภิธรรม7คัมภีร์ไงโยมที่เวลามีงานศพกุศลธรรมากุศลธรรมาอัพยากตาธรรมานี่แหละ แต่เดี๋ยวนี้พระไม่ค่อยสวดแล้วกุศลธรรมา20ก็ใส่มา100ก็ใส่มาเนี่ย เอาไปโปรดมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์3 เดือนไตรมาสแล้วเสด็จลงมาจากสวรรค์หลังจากออกพรรษา1 วันที่เราเรียกว่าวันเทโวโรหณะ เปิดโลกทั้ง3โลกให้คนได้เห็นกันหมด ว่าคนทำดีอยู่บนสวรรค์เป็นอย่างไร คนทำชั่วตกนรกเป็นอย่างไร และคนอยู่ในเมืองมนุษย์มีความวุ่นวายอย่างไร ในพยัญชนะไทยในโยม มีอยู่44ตัว ตั้งแต่กอไก่ถึงหอนกฮูกแต่มีอยู่2ตัว คือคอควายกับคอคน ทำไมเขาไม่เอาคอคนกับนอหนูมาคู่กันและอ่านว่าคน แต่ทำไมเขาจึงเอาคอควายกับนอหนูมาคู่กันและอ่านว่าคน ถ้าเราคิดเป็นธรรมะมันก็คือปริศนาธรรม เพราะคอควายเนี่ย เปรียบเหมือนอะไรรู้ไหมโยม เปรียบเหมือนพ่อกับแม่ ควายเนี่ยไม่ได้เป็นสัญลักษณ์ของความโง่แต่ควายเนี่ยมันเป็นโลโก้ของความอดทน พ่อกับแม่เนี่ยเลี้ยงลูกมากว่าจะโตได้แต่ละคนเนี่ยอึดยิ่งกว่าควายอีกจริงไหมโยม ไม่อึดลูกอด ไม่อึดลูกไม่มีกิน ไม่อึดลูกไม่มีใช้ พ่อกับแม่จึงยอมเหน็ดเหนื่อยทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อใคร ก็เพื่อลูกทั้งนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่แหละที่อยากจะฝากญาติโยมไปว่า ปีนี้เป็นปีเริ่มต้น ต่อไปก็จะมีอีกสักหน อาตมาก็คงจะได้มาอีกสักครั้ง เพราะอายุ60ก็จะขอปลดเกษียณแล้ว เลิกเทศ หยุดรับงาน อยากอยู่วัดเฉยๆบ้าง เพราะทุกวันนี้เป็นอะไรมาหมดแล้วและที่เป็นทุกวันนี้คือเบาหวาน อยากจะอยู่ดูแลตัวเองบ้างถามว่าอยากกลัวตายไหมโอ้กลัว แต่ถ้ามันถึงคราวมันจะไปมันก็ไปแต่เมื่อมีลมหายใจอยู่ ฉันรักคนอื่นมาเยอะแล้วอ่ะ ต่อไปต้องรักตัวเองบ้าง ว่าทำไงจะให้น้ำตาลเบาหวานจาก200กว่ามาลดเหลือสัก120 103ฉันก็ต้องดูแลตัวเอง โยมก็เหมือนกันโยมก็ต้องดูแลตัวเองในชีวิตเหล่านี้ไม่มีใครจะรักเราเท่ากับตัวเราเองหรอก และยิ่งมีทรัพย์มากๆระวังตัวไว้ ว่าลูกมันจะเอาไซยาไนด์ให้กินวันไหน ระวัง มีมากๆระวังลูกมันจะหยดไซยาไนด์เขาให้ อะไรทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราเนี่ยจะให้มันพอดีทั้งหมดอาตมาบอกโยมเลยว่ายาก เหนือนักเรียนยังมีคุณครู เหนือลุงตู่ยังมีลุงป้อม เหนือกัญชากระท่อมยังมีอนุทิน เหนือเชียงใหม่ก็ยังไม่สิ้นฝุ่น 2.5 PM เหนือทะเลน้ำเค็มยังมีคลื่นแล้วชีวิตเราจะราบรื่นไปได้อย่างไรล่ะจ๊ะ แม่ พูดดีมาก น่าจะมีคนให้รางวัลสัก20นะ เดี๋ยวฟังแหล่เรื่องน้ำใจแม่วันนี้จะแจก อันนี้เก็บไว้นานแล้ว ประมาณ10เกือบ20ปีแล้วเนี่ย ตั้งแต่รูปฉันยังเป็นอ้อๆอยู่เลยอะ มาดูรูปตัวเองเฮ้ยใช่เราหรือเปล่า ทำไมในสติกเกอร์นี้เราช่างรูปร่างดีขนาดนั้น แต่พอเดินเข้าไปในห้องน้ำดูตัวเองใหม่เฮ้ยผวาใช่เราเหรอ เดี๋ยววันนี้แจกให้โยมเป็นที่ระลึก อยู่เท่าไหนแจกเท่านั้น ใครอยากได้เดินเรียงแถวมา แจก และไม่ได้คิดอามิสินจ้างว่าเอามาจำหน่ายนะ เป็นหลวงพ่อเขียน หลวงพ่อเงินหลวงพ่อทบ อยู่ในองค์เดียวกันรุ่นนี้เป็นรุ่นประวัติศาสตร์ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณไม่ต้องพูดถึงพูดมากไม่ได้เพราะเดี๋ยวหลวงพี่เจ้าคุณพยอมขึ้นมาต่อเรา แต่มะม่วงพระเดชพระคุณหลวงพี่ลูกใหญ่มาก เมื่อกี้อุดหนุนไปแล้วถวายพระอาจารย์ศักดาไปคู่หนึ่งบอกพระอาจารย์ศักดาบอกท่านเอาไปคู่หนึ่งชีวิตจะได้ไม่ขาดคู่ น้องนั่งอยู่โน่น กำลังจะประหลาะไปประเทศนอกด้วยกัน มีโยมเขาจะนิมนต์ไปเทศที่สวีเดน ก็ว่าจะไปกันนั่นแหละ ก็จะนิมนต์ศักดาก็ไปด้วย ก็ไปเทศต่างประเทศเนี่ยมีความสุขโยม ฝรั่งนั่งร้องไห้ มันฟังไม่รู้เรื่อง ฉันสบายใจ